พิ้งฟอง หอยผอย หอยผอย กดไลค์
วันนี้พิ้งฟองกำลังจะนำคุกกี้ที่แสนอร่อยไปให้ครอบครัวฉลาม พิ้งฟองจึงว่ายน้ำลงไปในทะเล ฮะ ไม่เห็นครอบครัวฉลามเลย ทุกคนอยู่ไหนกันนะ
โทษทีที่เรามาสายนะพิ้งฟอง คือว่าแม่ฉลาม พ่อฉลามและลูกฉลามกำลังอยู่ในห้องน้ำกันอยู่เลย
พวกเขาติดอยู่ในห้องน้ำเพราะว่าไม่มีกระดาษทิชชู่น่ะ พิ้งฟอง เธอช่วยหามาให้หน่อยได้ไหม เพื่อนๆ เธออยากจะช่วยพิ้งฟองหากระดาษทิชชู่กันไหม เรามาตามหาแม่ฉลามด้วยกันไหม เธอเคยเห็นแม่ฉลามหรือเปล่าแม่ฉลามหางชมพูเธอเคยเห็นแม่ฉลามหรือเปล่าแม่ฉลามหางชมพู นั่นหางสีชมพูนี่ใช่แม่ฉลามหรือเปล่านะ สวัสดีพิ้งฟองเพื่อนๆเธอกำลังต่อแถวรอใช้ห้องน้ำอยู่ใช่ไหมถ้าเธอรีบเธอใช้ก่อนได้เลยนะโอ้คุณนางเงือกนี่เอง ไม่เป็นไรหรอกขอบคุณมากนะ ฮะฉันคิดว่าฉันได้ยินเสียงตดแถวนี้ใครกันนะ
ถ้าเธออยากจะใช้ห้องน้ำแล้วก็ เธอต้องรออีกหน่อยนะ
แหวะเหม็นจังโอเคคุณเต่า อืมนี่ใช่แม่ฉลามหรือเปล่านะ ใช่แล้วล่ะฉันเองแม่ฉลามเพื่อนๆช่วยเอากระดาษทิชชู่สีชมพูให้ฉันหน่อยสิ ฮ่า ขอบคุณนะเพื่อนๆฉันเช็ดและทำความสะอาดหลังจากใช้โถส้วมแล้ว เยี่ยมมากทุกคน แต่ว่าแม่ฉลามเธอกำลังลืมอะไรไปหรือเปล่า เธอต้องล้างมือด้วยนะแม่ฉลาม สะอาดสดใสจืดดจืดล้างมือกันว้าว งั้นเราตามหาพ่อฉลามกันต่อเถอะ เธอเคยเห็นพ่อฉลามหรือเปล่าพ่อฉลามหางน้ำเงินเธอเคยเห็นพ่อฉลามหรือเปล่าพ่อฉลามหางน้ำเงิน ฉันเจอหางสีน้ำเงินแล้วนั่นพ่อฉลามใช่ไหม ฉันไม่ใช่พ่อฉลามฉันคือแม่วาฬสีน้ำเงิน โอ้โทษทีนะแม่วาฬ มีหางสีน้ำเงินอยู่สองหางอันไหนเป็นของพ่อฉลามกันนะ นี่หรือเปล่ามาเรียกพ่อฉลามด้วยกันเถอะ พ่อฉลามอยู่นี่หรือเปล่า
ใช่แล้วเพื่อนๆเอาล่ะหยิบกระดาษทิชชู่สีน้ำเงินให้ฉันหน่อยสิ เฮ้อขอบคุณนะฉันเช็ดทำความสะอาดแล้วล่ะขอบคุณนะเพื่อนๆ
อย่าลืมล้างมือนะพ่อฉลาม
พ่อฉลาม สะอาดสดใสจืดดจืดล้างมือกัน ว้าว
สุดท้ายแล้ว มาตามหาลูกฉลามกันเถอะ เธอเคยเห็นลูกฉลามหรือเปล่าลูกฉลามหางสีเหลืองเธอเคยเห็นลูกฉลามหรือเปล่าลูกฉลามหางสีเหลือง โอ้บรุกลินอยู่ตรงนี้แน่นอน
กาบกาบพิงฟองฉันปวดท้องน่ะไว้คุยกันนะกาบกาบ
อืมลูกฉลามอยู่ไหนนะ ห้องไหนสักห้องต้องมีลูกฉลามอยู่แน่ๆ
ลูกฉลามมีเขี้ยวใหญ่แหลมคม
เพื่อนๆคิดว่าห้องไหนคือลูกฉลาม เราเจอลูกฉลามแล้ว
เธอหาฉันเจอแล้วเพื่อนๆขอบคุณนะ
<laughs> ฉันคือโลมาสีเหลือง
เพื่อนๆช่วยเอากระดาษทิชชู่สีเหลืองให้ฉันหน่อยได้ไหม ขอบคุณมากนะเพื่อนๆฉันเช็ดทำความสะอาดแล้วกลับบ้านกันเถอะ
เธอต้องล้างมือด้วยนะ
สะอาดสดใสจูดุดจุดุดล้างมือกันว้าว
แม่ฉลามพ่อฉลามลูกฉลามทุกๆคนล้างมือกันแล้วว้าวสะอาดมาก
พิงฟองเพื่อนๆขอบคุณมากเลยนะตอนนี้พวกเราเสร็จธุระที่ห้องน้ำแล้วล่ะ
ขอบคุณนะพิงฟอง
ขอบคุณนะพิงฟอง
ขอบคุณนะเพื่อนๆ
ขอบคุณนะเพื่อนๆ
เมื่อเธอต้องการใช้ห้องน้ำอย่าอั้นไว้ล่ะ เรามาเริ่มกินคุกกี้ที่แสนอร่อยกันเลยไหม ฮะพิงฟองดูไม่ดีเลยพิงฟองเป็นอะไรหรือเปล่า
ฮัลโหล คุณชอบวิดีโอของเราไหม อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา กดเลย ค้นหาพิ้งฟองใน YouTube